ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นเช้าของวันไม่ใช่เช้านะครับ เป็นเวลาเย็นนะครับของวันที่ 31 นะครับ สิงหาคมนะครับพรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นวันที่ 1นะฮะ ในส่วนวันนี้นะครับช่วงเย็นๆเราก็จะมาฉีดนะครับยา พวกที่ป้องกันเพลี้ยไฟลายแดงนะครับ เราก็จะใช้ บิวเรียและเมทาไลเซียมนะครับ สองตัวนี้นะครับทุกครบวันที่ 7นะฮะเราก็ได้ฉีดจนชุ่มไปแล้วนะครับ แล้วก็มีสารจัดใบ ผสมผสานไปด้วยนะครับ ก็ผลที่สัมฤทธิ์จากการใช้บิวเรียแล้วก็เมทาไลเซียมนะครับ ก็ยัง ไม่รู้สาเหตุไม่รู้ว่าจะแก้ได้หรือเปล่านะครับ ก็คือ จะลองดูไปก่อนในระยะหนึ่งนะครับ หากถ้าไม่ดีขึ้นยังไงเรามาดู ส่วนใบส่วนอะไรที่ยังมีปัญหายังเห็นลายแดง ยังวิ่งอยู่เราก็จะเปลี่ยนเป็นเคมีแทนนะครับ ซึ่งจะ ถ้ายิ่งปล่อยไว้นานนะครับ ใบพวกนี้ก็จะเริ่มม้วนนะครับ เป็นม้วน เพราะว่ามันจะกินอยู่บริเวณหน้าใบนะฮะส่วนที่เป็นหน้าใบตรงนี้นะครับ พอแดดๆหน่อยมันก็อยู่จะหลบอยู่หลังใบนะครับสำหรับเพลี้ยพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมาฉีดเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ส่วนในตอนเช้าเราก็จะใช้ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ลักษณะจะเป็นสีดำๆผมก็จำไม่ได้นะครับ เป็น humic acid นะครับใช้ humic acid แล้วก็ บวกกับน้ำปูนขาวนะครับ ก่อนที่จะฉีดเราก็จะล้างใบก่อนนะฮะเอาน้ำเพราะว่าพวกนี้ก็ครบการให้น้ำเหมือนกันนะครับ2 วันครั้ง นะครับ ตอนนี้ก็ฉีดไปเช่นเดียวกัน นะฮะ นะครับ ตอนนี้ก็มีการแตกยอดก็เลยต้องฉีดนะครับ ต้องฉีดออกหน่อย ต้องฉีดหน่อยนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้จะมี ฝนเข้ามานะครับ เริ่มจะหยดแล้วนะฮะ ก็ถ้าน่าจะให้ พวกแมลงมันได้ดูดซับก่อนนะครับ ฝนค่อยมาล้างนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ฉีดเช่นเดียวกันนะครับ ต้นที่มียอดใหม่เราต้อง ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่เชิงว่าป้องกันถึงไม่มียอดแล้วก็ไม่มียอดใหม่เราก็จะป้องกันเหมือนกันนะครับเหมือนเดิม ส่วนตอนเช้าเราก็จะบำรุงนะครับ ก็จะใส่ของท่านอาจารย์กิจชุงจุบุนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ เป็นชนิดน้ำนะครับ ใส่นิดนึง นะครับ เพื่อบำรุง ต่อไป ส่วน humic acid ที่เราได้ใส่กับน้ำปูนขาวนะครับ ปรากฏว่า รู้สึกจะไม่มีอาการใบไหม้ที่ปลายใบก่อนนะครับ ส่วนที่ใบก็จะชะงักอยู่นะครับ ไม่กินไม่ลามเร็วเหมือนแต่ก่อนที่เราไม่ได้ใส่แล้วลามเอาลามเอาเลย นะฮะอันนี้ก็จะทำให้ ใบไม่มีปัญหาแล้วต้นก็จะไม่มีการชะงักนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังเริ่มจะโปรยๆลงมาแล้วนะครับ ผมก็ใส่ ทุกเย็นนะครับเย็นทุกวันทุก7วัน ถ้ามีการระบาดมากหน่อยเราก็ จะเพิ่มระยะเวลาลดระยะเวลาลงมาอีกหน่อยนะครับ สำหรับต้นพวกนี้เราก็ต้องฉีดนะครับนี่ฮะ ใบสีแบบเนี้ย นะฮะ เนี่ยที่เรายัง ไม่ไว้ใจเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกาก็ 6 โมงเย็นแล้วนะครับรู้สึกจะยังสว่างอยู่เลยนะครับ หลังจากที่โอ้โหแดดจัดมากเลยวันนี้นะครับ3 วันมาแล้วนะครับทำให้ ทุเรียนเราเนี่ยปกติถ้าทุเรียนผมเจอแดดมากๆอย่างนี้จะหยุดนะฮะ แต่น่าจะ ได้ส่วนผสมดีนะฮะเนี่ยฮะ จะเป็นลักษณะคราบดำๆนะฮะบริเวณปลายใบ นะครับเพราะว่ามันมี น่าจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับทำให้ พวกน้ำค้างที่เกาะอยู่ตรงใบแล้วไม่กินใบเข้ามานะครับ ส่วนใบที่มันกินเข้าไปตรงนี้นะครับก็จะขาดไปนะครับ เราก็จะเพิ่มพวก จุลินทรีย์นะครับที่ให้มันย่อยใบที่เสียหายไปด้วยนะครับ น้ำหมักเราก็มีเยอะแยะอยู่นะครับก็ฉีดควบคู่กันไปนะครับ3อย่างนี้เป็นอินทรีย์มันก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายนะครับ น่าจะช่วยได้ดี นี่นะฮะหยดฝนลงมาแล้วปกแป๊กปกแป๊กลงมา ผมว่าน่าจะไม่นานก็หายนะฮะดู นะครับเหมือนเมื่อวานนี้แหละเป็นสภาพเดียวกันร้อนจัดแล้วก็ อยู่ๆก็มาหายไปเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นอย่างเมื่อเช้านี้นะฮะยังวิ่งเจ๊งเด็ดๆอยู่เลยนะครับลายแดง ต้นนี้นะฮะที่มีปัญหาลายแดงนะฮะเมื่อเช้าที่มาดูใบนะครับ ดูลักษณะใบจากที่กว้างๆก็เริ่มกินนะฮะ ดูลักษณะสีใบนะฮะสำหรับสมาชิกที่เป็นอยู่ แล้วใบลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ ลายแดงจะมาช่วงหน้าร้อนนะครับมันแดดจัด นะครับเนี่ยเริ่มจะม้วนนะฮะดู กินทางนี้ก็จะม้วนถ้ากินด้านนี้เป็น เพี้ยไฟนะครับเพี้ยไฟจะกินด้านนี้แล้วม้วนก็มันก็จะม้วนเข้า ม้วนลงอย่างนี้นะครับ กินด้านไหนก็จะม้วนด้านนั้นนะครับ ดูลักษณะใบจะออกดำๆก็คือเราฉีด humic acid ไว้นะครับ มันจะโดนแดดช่วงหนึ่งอยู่ตรงกลางนี่แหละนะครับ มันไม่มีร่มจะอยู่นี่นะฮะ ช่วงนี้ จะโดนแดดเต็มๆนะครับ ก็พอดีเรามาปกป้องไว้ก่อนนะครับชุดใหม่นี้ถ้ามันขึ้นมามันก็จะกัดบริเวณปลายขั้วนี้นะครับ ทั้งเพลี้ยไฟทั้งลายแดงเราก็จะได้ป้องกันได้นะครับ บิวเวเรียน่าจะใช้ได้นะครับถ้าไม่ได้ก็ เราต้องใช้เคมีนะครับพวก ตระกูลอะบาเมตินก็ได้นะครับหรือพวก หลายๆตัวนะครับอยู่ในตลาดท้องตลาดเราก็มีนะครับแต่พวกนั้นมันจะมีส่วนผสมของน้ำมันอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฉีดด้วยความระมัดระวัง จะฉีดต่อพ่อตอนเย็นนะครับตอนเช้าเราจะไม่ได้ฉีดนะฮะ ถ้าเป็นตระกูลพวกนั้นนะครับส่วนพวก บิวเรียเมทาลาเซียมเราก็จะฉีดตอนเย็นเช่นเดียวกันเพราะว่ามันกลัวมันทนอุณหภูมิสูงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับที่ พวกแมลงพวกอะไรได้กินเข้าไปแล้วมันก็จะเกิดเชื้อราในตัวนะครับแล้วทำให้แมลง เป็นพิษกับแมลงนะครับทำให้แมลงตายอันนี้ก็เป็นผลดีนะครับไม่มีพิษมีภัยกับคนนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ ทดสอบลงไปดู นะฮะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็แตกยอดนะครับ น่าจะโอเคไม่มีอาการใบไหม้ปกติถ้าลงแล้วไม่ได้ป้องกันนะครับหน้าผมว่าน่าจะใบไหม้ไปแล้วนะครับแต่ปลายใบดูฮะยังสวยอยู่ นี่ฮะตอนเช้าก็จะมีน้ำค้างอยู่แต่พอดี มันมีตัวเคลือบนะครับเคลือบบริเวณปลายใบนะครับ มันก็จะช่วยได้ดีนะฮะ สำหรับต้นนี้นะครับเริ่มจะ <laughs> มืดลงมาทุกทีแล้วนะฮะ ก็ กิ่งยอดนี้อ่อนเลยนะครับเพราะว่าพุ่งขึ้นสูงนะครับ ดูแต่ละกิ่งนะฮะยาวออกมานะครับ น่าจะโดนตัวไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนเที่ยงนี้ผมการันตีเลยว่าร้อนจริงๆนะครับ38 39องศาอยู่เลยนะฮะ ร้อนมากแล้ว เราก็มาปลดแสลมเรียบร้อยนะครับเพราะว่า กลัวนะครับกลัวมีปัญหาเรื่องของเชื้อราในดินนี่แหละพอเอาออกก็แดดมานะครับ แต่กลัวฝนจะมาก็ต้อง เอาออกต้องรอดูก่อนนะครับเพราะว่าฝนบ้านเราเนี่ยน้อยมากนะครับแทบไม่มีเลย นะครับจะ ถึงกิจกรรมของทางอีสานนะครับกินข้าวทรงข้าวสากอะไรพวกเนี้ยนะฮะแต่ยังไม่มีน้ำที่จะเอาข้าวมาใส่เอาข้าวสากมาใส่ข้าวเลย นะครับ ก็คงจะยากหน่อยนะครับก็คือ เราต้องควบคุมทุกอย่างนะครับต้องดูแลจริงๆนะครับ พอให้เขาโตให้เขาพ้นได้นะฮะในระดับหนึ่งแล้วก็น่าจะโอเค บางพื้นที่อาจจะร้อนเท่ากันแต่อาจจะมีหลายๆวิธีในการดูแลนะครับที่แตกต่างกันออกไปก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งในการฉีด พวกฮอร์โมน ช่วยแล้วก็ humic acid แล้วก็น้ำปูนขาวนะฮะเอามาเคลือบป้องกันแสงแดดอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับฉีดวันนี้ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดแรงแล้วนะครับ ก็คงจะ จบคลิปไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้หากใครมีข้อสงสัยหรืออะไรก็ สอบถามแนะนำได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ